สวัสดีครับ ผม ลุงเด่นนะฮะวันนี้ก็มาเจอกันอีก เช่นเคย ซึ่งผม ไม่ค่อยได้ทำคลิป ลงสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง เพจเกษตรอินทรีย์นะครับบายลุงเด่นเนี่ย เกษตรพอเพียงเกษตรอินทรีย์นะครับ หรือเกษตรผสมผสานก็ตาม หรือจะเป็นช่อง YouTube เองก็ตาม ซึ่ง ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปลงนานๆว่างจริงๆผมจะทำให้ ตอนนี้วันนี้ที่เรามาอัดคลิปกันมาคุยกันเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการช่วงระยะทำดอกเห็นไหม การทำดอกเนี่ยช่วงแรกเลยเนี่ย มันก็จะมีตาดอกช่วงนี้มันก็จะเป็นฤดูกาลบางพื้นที่เนี่ย เริ่มมีดอกละ หรือบางพื้นที่ก็จะเป็นหัวกำไล หรือเป็นหางแย้ไหมละ แล้วแต่นะฮะแต่ที่สวนผมเองเนี่ย ผมไม่ได้ใช้สาร ในการเร่งนะครับ การให้น้ำหรืออะไรผมก็จะให้เป็นปกติ ก็จะดูให้น้ำผมก็จะให้ตามปกติเลยนะครับ ในช่วงทำดอกเนี่ยผมจะไม่ค่อย ไม่ได้ไปกักน้ำไม่ได้กักโศก ภาษาเราเขาเรียกกักโศกเนาะ แต่อย่างต้นนี้ผมก็จะให้เป็นปกติเห็นไหมเริ่มมีไข่ปูตาปลาเริ่มมีออกมีช่อออกเล็กๆเลยเห็นไหมเล็กๆนี่ก็จะเริ่มมีออก เริ่มออกมานะครับ อันนี้ผมก็จะให้น้ำปกติระยะแรกเลย จนกว่าจะเป็นมะเขือพวงเนี่ย ช่วงนี้ผมจะให้น้ำปกติเลย ผมจะให้น้ำสม่ำเสมอคือเคยให้30นาทีก็จะให้30นาทีอยู่นะฮะก็จะให้เป็นวงให้มันมีความชื้น แบบพอเพียงนะครับ การให้น้ำผมก็จะให้เหวี่ยง หรือ ให้เลยทรงพุ่มไปนะครับ ก็จะให้เลยไปนะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกต้นนะฮะ ต้นนี้จะเป็น ต้นนี้ก็เหมือนกันต้นนี้ก็ เริ่มออก เป็นเหยียดตีนหนูละ ตอนนี้เริ่มเป็นตีนหนู นะครับ การให้น้ำเห็นไหมผมก็จะให้น้ำมัน ปกติ เห็นไหม น้ำก็จะเหวี่ยง ไม่ได้กักน้ำนะฮะผมสูตรผมนี่ผมจะไม่กักน้ำเลย ทริคส่วนตัวเลยเห็นไหม ช่วงนี้ก็จะเป็นเหยียดตีนหนูเนี่ยเขาเรียกเหยียดตีนหนูถ้าเป็นไข่ปูตาปลาก็จะตุปุตีปีเห็นไหมเห็นไหมลืม อันนี้คือไม่ได้ใช้สารไม่ได้อะไรเลยนะ ธรรมชาติล้วนๆนะครับธรรมชาติล้วนๆ อันนี้ก็เป็นแผลที่เคยตัดแต่งกิ่งเล็กๆที่ตัดไปก็ให้เหลือแต่กิ่งใหญ่ที่จะรับน้ำหนักได้เห็นไหม นี่เหยียดตีนหนู ในช่วงนี้ผมก็จะให้น้ำปกติ นะครับเพราะว่าให้มีความชื้นเพียงพอนะครับเพราะดูจากใบ ที่เคยให้แล้ว อันนี้จะมีทั้งสวยและไม่สวยเพราะว่ามีอยู่ช่วงนึงซึ่งผมไม่ได้อยู่สวนเลย ก็จะโดนพวกเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นเล่นงาน เห็นไหมฮะ ใบก็จะไม่ได้สมบูรณ์อะไรมากมาย แต่ เอาเราไม่ได้อยู่สวนได้แค่นี้ ผมว่ามันก็เก่งละไอ้ที่สวยๆก็มี ไอ้ที่ไม่สวยก็เยอะกับผสมปนเปกันไปเห็นไหม ต้น เนี่ยระยะเนี้ยจนกว่า จะใกล้ดอกบานหัวกำไลจะปริแตกออกผมถึงจะกักน้ำถึงจะถอยน้ำเขาเรียกว่าถอยน้ำเนาะ ลดน้ำลงมาจากเคยให้30ผมก็อาจจะให้อยู่แค่10นาที อย่างเงี้ยฮะ หรืออาจจะเป็น2วันครั้งนึง แต่ตอนนี้ผมก็ยังให้ทุกวันอยู่ ท่านมีความชื้นเพราะว่าที่เขาค้อเนี่ย อากาศค่อนข้าง แห้งและแล้งนะฮะนี่ก็ยังได้ไม่ได้ออกทั้งหมดนะ เห็นไหม ค่อยๆค่อยๆแต่ก็จะเริ่มมีแต่ต้นหนึ่งเนี่ยจะออกดอกอยู่ประมาณ 3-4 ชุดอะเราก็เลือกดูเอาว่าชุดไหนที่สมบูรณ์เราจะเลี้ยงแค่ไหนอะไรยังไงเราก็ดูตามความเหมาะสม ของต้นทุเรียนในสวนเรา นะครับ นี่เห็นไหม อาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดนะเพราะว่า กล้องก็ไม่ค่อยดีคนก็แก่ ตาก็ไม่ค่อยดีแต่ผมจะพาไปดูต้นเล็กๆนะฮะต้นเล็กๆนี่จะกระแตมากเลย กระแตมากเลย อันนี้ก็ตัดยอดเมื่อปีที่แล้ว ก็ตัดแต่งกิ่งแต่งทรงที่มันไม่สวยก็ตัดทิ้งไปเลย เดี๋ยวรอเราเลี้ยงใหม่นะครับค่อยเลี้ยงใหม่เอาอันนี้ยังไม่ซีเรียสแต่ดูแล้วนี่ก็ยังยอดอ่อนก็ยังมา แต่คิดว่าน่าจะมีตาดอกออก ปีนี้นะฮะ เพราะปีที่แล้วออกมาแล้วนะครับ ไปดูต้นนี้ต้นนี้นี่ออก ปีที่แล้วก็ออกนะแต่ปีนี้มาก่อนเพื่อนเลย กระแตมาก เห็นไหม ต้นเล็กๆต้นเล็กๆเอง นี่ช่วงนี้เป็นมะเขือพวง เรายังให้น้ำได้อยู่นะ